โอ้โหพี่น้องดูฮะ ใช่หรือเปล่าบอนกระดาษดำยักษ์เนี่ย สวยมากๆเลยฮะนี่ นี่ซ่อนอยู่ในป่านะน้าเล็กก็จัดการ จัดแต่งสวนนะจนสามารถที่จะเห็นความสวยงามของเขาโดดเด่นมากๆเลย สวยสุดๆฮะสวยสุดๆเลย ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ โอ้โหพี่น้องดูข้างในฮะ เราจะเห็น ต้น น้าเล็กไม่แน่ใจว่าเป็นบอนกระดาษดำหรือเปล่า มันสวยงามมากฮะเนี่ย ดู นี่ ต้นใหญ่มากใบใหญ่มาก แต่ว่า มันอยู่ในมุมที่แบบว่า ถือว่าอับแสงมากๆเลย สวยงามแต่ไม่ได้โชว์นะ เดี๋ยวน้าเล็กจะ จัดการ นะ สวัสดีครับวันนี้ เช้าเช้าตื่นมาหลังจากจิบกาแฟแล้วนะ มาดูสวน นะ รู้สึกว่ามัน รกมากๆนะ เนี่ยน้าเล็กจะ จัดการ แต่งกิ่งไม้นะที่อยู่บริเวณนี้ เพราะว่าข้างในมันจะมีเหมือนกับบอนกระดาษดำนะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าต้นใหญ่มาก นะ เดี๋ยวเราจะแต่งตรงนี้เพื่อที่จะให้ มองเห็นต้นบอนกระดาษดำ ที่มันซ่อนความงามอยู่ข้างใน นี่แหละความสุขของน้าเล็กแหละ <coughs> ได้มา อยู่บ้านพี่สาวแล้วก็ จะไม่ค่อยนิ่งดูดายว่างั้นเถอะ เห็นอะไรมัน รกหูรกตาหรือว่ามันไม่สวย ก็อยากจะจัดแต่งให้ นะ มันทำแบบทำจากใจอ่ะมันทำมีความสุขอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรา จัดการแต่งสวนตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยดูว่า มันจะโชว์ต้นบอนกระดาษดำได้สวยขนาดไหน นี่ฮะน้าเล็กก็จัดการตัดแต่งนะ ก็จะเห็นอะไรที่มันโล่งนะ เมื่อกี้ที่รกๆบังมองไม่เห็นเลยมืดหมดนะ เนี่ย ก็ตัดแต่ง ก่อนี่เป็นต้นโมกนะฮะนะเป็นต้นโมก ดอกหอมมากนะดอกโมกเนี่ย ก็ ตัดแต่งทำให้สวยงามสามารถที่จะ มองเห็นข้างในให้ลมมันโกรก อย่าให้มันอับมันชื้นนะ เนี่ย ไม้อื่นที่อยู่ใต้ร่มเงามันก็จะได้แบบรับแสงแดดด้วยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ อ่ามามองมุมนี้ก็เห็นใช่ไหมฮะนั่น สวยงาม โชว์ความโดดเด่นของ ไม้ของเรานะฮะ คือไม่แน่ใจว่าเป็นบอนกระดาษดำยักษ์หรือเปล่า นะใครรู้ก็บอกกันฮะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆฮะ ไม้ต่างๆมันก็จะได้โชว์ความสวยงามเพราะว่า ถ้ามันรกมันทึบ การเจริญเติบโตก็ไม่ดีนะการสังเคราะห์แสงก็ไม่ค่อยดี เนี่ย กิ่งไม้นะเลยก็เอาไว้ปูพื้นไว้ตรงนี้แหละฮะกลายเป็น ถือว่าเป็นปุ๋ยไปเลยนะคลุมดิน นี่ดูความสวยงามใกล้ๆกันฮะ ใบใหญ่มากๆ เนี่ยกว้างจะเป็นเม็ดเอาเนี่ย เห็นไหม แค่หูเขาก็เป็นฟุตละนะเนี่ย เนี่ย สามสิบเซนได้นะ ขึ้นไปโอ้โหเกือบเมตรฮะใบเขาเนี่ยกว้างก็ประมาณสักหกสิบเซน ดูโคนของเขา ออกโทนสีม่วงๆนะ กาบสีม่วงๆสีดำๆนะดูก้านด้านหลัง เนี่ยดูกระดูกของเขาก็เป็นสีม่วง แต่ว่าพอด้านหน้าเขาจะออกโทนสีเขียวนะ ก็ถือว่าสวยงามได้โชว์ความโดดเด่น เดี๋ยวนะบางทีเราปลูกไม้เลี้ยงไม้ถ้าเราไม่ จัดแต่งนะบรรยากาศให้เขาดีการเจริญเติบโตเขาก็จะไม่ดีหรือว่า เขาอาจจะขยายพันธุ์เพิ่มนะสามารถทำให้ เพิ่มปริมาณได้เยอะแยะนะ งั้นเราต้อง อย่าลืมฮะปลูกต้นไม้ก็ต้องนี่แหละฮะตัดแต่งกันนะให้ได้รับแสง บรรยากาศของลมโกรกดีๆฮะ ได้รับแสงที่พอเหมาะนะฮะเห็นไหมฮะแสง มาจากด้านบนนะ นะทำให้ โปร่งโล่งเลยสวยงามเลย เดี๋ยวจะดูเทียบกับ หน้าของน้าเล็กมันใหญ่แค่ไหน โอ้โหแบบมันใหญ่มากๆเลย แล้วก็สูงประมาณถ้าร่วมสองเมตรกว่า ก้านแต่ละก้านเนี่ย ประมาณสักสองเมตรอะ นี่ นี่ฮะ สวยกันสุดๆเลย อ่าสำหรับต้นนี้ก็พี่สาวบอกซื้อมาสองร้อยบาทนะ ต้นตอนนั้นเท่าแขนเนี่ยไม่ไม่ได้สูงขนาดนี้สูงประมาณนี้นะเท่าแขน นะ แต่ตอนนี้สูงขึ้นท่วมแล้ว โอ้โห แล้วที่สำคัญนะ ตอนนี้มีลูกแล้วมีลูกแล้วเดี๋ยวพาไปดู นี่ฮะ เกิดลูกขึ้นมาแล้วนี่หน่อเนี่ย หนึ่งหน่อแล้ว นะต่อไปท่านน้าเล็กสร้างบรรยากาศให้เขาแบบนี้ คิดว่าก็คงออกลูกอีกเยอะแยะเลย เนี่ยถ้าเราจะขายเนี่ย เราโชว์ต้นแม่เนี่ย ยังไงก็ขายลูกได้นะ ถ้า เนี่ยต้นใหญ่แบบนี้ใครเห็นใครก็อยากได้ เราไม่ต้องไปขายราคาแพงฮะถ้ามีลูกเยอะๆเราขายสัก อ่าสามสิบสี่สิบห้าสิบอะไรเงี้ยก็ได้แล้ว เนี่ยฮะ สวยงามกันสุดๆ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ น้าเล็กก็พามา แหวกม่านมาดูต้น บอนกระดาษนะไม่แน่ใจว่าชื่อบอนกระดาษดำหรือเปล่านะอ่าเห็นมันอยู่ในที่รกทึบก็เลยแต่งสวนนะจัดแต่งสวนแล้วก็ ในที่สุดมันก็อยู่ในมุมที่โล่งโปร่งแสงนะ ก็มาชมกันแบบใกล้ๆชิดๆเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ